นี้นะคะมีถึงวันที่ สิบเอ็ด ค่ะ ถ้าอยากทานของอร่อยนะคะ ราคาถูกอยากสวย่นะคะ
ใช
ก็มาได้นะคะที่เดอะมอลล์งามวงศ์วาน
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็อาหารบางอย่างเนี่ยหากินไม่ได้พี่อย่างเช่นของน้องนกเนี่ยหากินที่อื่นไม่ได้
อร่อยมาก
ใช่ถ้าของคุณภาพอย่างของพี่เอกทั่วไปผมเชื่อว่าไม่มีอันจริงๆอันนี้อันนี้ไม่แบบว่า
อ่า อวย
ไม่ไม่ไม่มีการพูดโกหกจริงพอแหละ
ปักตะกร้าไว้
ไม่มีการพูดโกหก
ต้อง
จริง
เออ
จริงใจ
ใช่
ใช่ค่ะ
คุณภาพเขาดีมากของพี่จุ๊บแจงก็คือคุณภาพดีมากส่วนของน้องขวัญการันตีแล้วว่าคุณภาพ
ค่ะ
การันตีว่านี่กลิ่นกลิ่นที่น้องทานมาเมื่อกี้ยังติดอยู่เลยยังขาวอยู่เลยอ่ะ
นะ เพราะฉะนั้นนะครับก็ฝากด้วยนะครับที่ใครใครที่อยู่ที่ The Mall Lifestore งามวงศ์วานตอนนี้มาได้เลย ถึงวันที่ สิบเอ็ด ใครที่อยู่ทางบ้านที่ดูพวกเราไลฟ์กันอยู่เนี่ยก็ดีนะครับงานจัดถึงที่ สิบเอ็ด ครับพรุ่งนี้ก็จะมีการไลฟ์สดกันแบบนี้อีก
ใช่
เผื่อว่ามาตอนไหนมาเจอใครแล้วแต่
ใช่
ชะตาว่าเรา
พรุ่งนี้มาพี่มาบ่ายสอง
พี่มา พี่มากี่โมง
มาบ่ายสอง
บ่ายสอง
อ่า
ชัดเจนว่ามาก็คือมา
ไม่ไม่อย่างของพี่อ่ะมาตั้งแต่ยังไม่เปิดห้างอ่ะ
นี่
เพราะว่าสามีใหม่เป็นยามนะครับ
ไม่เขาต้องมาเปิดงานทุกที
มาช่วยทำงาน
แม่ดูสิแม่
หมอก้องมากี่โมงพรุ่งนี้มากี่โมง
ผมมาก่อนเปิดห้างเพราะสามีใหม่
อ๋อ โอเคได้อยู่
เชื่อมโยงว่ะแอบแอบ
อ่ะขอบคุณครับจริงๆแล้วขอบคุณพี่ๆทุกคนครับคุณน้องทุกแจงนะครับน้องขวัญแล้วก็พี่เอกที่ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณทุกท่านที่ The Mall Lifestore งามวงศ์วานด้วยครับ
ที่รักเอารองเท้ามา เขาจะถ่ายรูป
ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ